สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับผม FC แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางมาบ้านพ่อเซียนทองนะครับ พามารับชมครับ งวดวันที่ 1 มีนาคม 2567 นะครับผม งวดที่ผ่านมาครับ เลขวิ่งก็ถือว่าแม่นอยู่นะครับผม วิ่งบนวิ่ง 3 3 มาหลักร้อยนะครับผม ดับล่างดับ 8 นะครับ ก็ถือว่าดับอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอาพามารับชมนำกันครับ งวดวันที่ 1 มีนาคมนะพี่น้องเนาะ 2567 นะครับผม ตอนนี้อยู่หน้าบ้านพ่อแล้วนะครับผม เอาเขาไปหาพ่อนำกันนะครับ พ่อว่าฟ้าวมาเด้อว่าซั่นนะครับ พ่อเพิ่นว่าจะออกไปสวนยาง <laughs> เอานะครับ พ่อเพิ่นอยู่ พ่อเพิ่นอยู่ถ่าอยู่พี่น้อง
กูยางมาขาย
เออ ขุดยางมาขายพ่อเพิ่นว่า
แข่งอีกที
สวัสดีครับพ่อ
เออ สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับ เอา นี่งวดที่ผ่านมาเนาะพ่อเนาะ
หลุดเนี่ย
วิ่ง 3 วิ่ง 3 มาหลักร้อยเนาะพ่อ
แม่น
ดับล่างกะดับอยู่นะครับเนาะ งวดเก่า พ่อว่าฟ้าวมาเด้อ จะไปไสก็พ่อ
สิไปจกยางมาขาย
จกยางบ่พ่อ
โกยยางมาขาย
ท่านได้ปิดหน้ายางบ่ครับ
บ่ สิปิดบัดนี้ล่ะ
บ่ครับผม
ขายมื้อนี้ก็ปิด
เอ้า เขาปิดหน้ายางนี่ เป็นหยังคือปิดช่วงนี้พ่อ
มันกับมันบ่ออก
มันบ่ออกบ่พ่อ
มันขึ้น มันไปเลี้ยงใบมันอยู่
อ๋อ ใบ
ใบมันหล่นแม่นบ่คะพ่อ
ใบมันหล่น
คือว่ามันช่วงนี้มันเปลี่ยนใบใหม่ ผลัดใบใหม่มาพ่อ
แม่นแหละ
เขาจะบ่กรีดกันช่วงนี้ โอ้ ก็เลยจะไปโกยยางของเก่ามาขาย ราคาดีเด้พ่อช่วงนี้
ก็สิเอา 27 กว่า 28 เนี่ย
เอา บ่แม่น 30 บ่พ่อ
จักแล้วล่ะ
27 28 นี่บ่
หน้าร้านเขาตัวไหนอยู่นี่นะ
โอ้ เอามาขายนี่บ่พ่อ
บ่ ขายบ้านคำเลาะ
คำเลาะ
ไปขายอันนี้
เออ
ขายบ้านโคกก็เล่นไปขึ้น
เออ พ่อเลยว่าฟ้าวมาเด้อ ว่าซั่น พ่อจะออกไปโกยยาง เออ คือล็อตสุดท้ายเนาะพ่อเนี่ย
เออ รอบสุดท้ายแล้ว
เอา เขาจะปิดหน้ายาง เขาจะปิดจักมื้อพ่อ เป็นเดือนบ่
แล้วก็เดือนเมษาฝนตก
ฝนตกมันบ่พ่อ ใบมันเขียว ใบมันหยังแล้วจังนั้นบ่
เอา แม่นเหรอ ซุมใดที่มันเป็นใบอ่อนๆเนี่ยมันกรีดได้บ่พ่อ
ได้ก็บ่ออก
บ่ออก
โอ้ ค่ะ
มันบ่มีน้ำยางท่านผู้ชม โอ้
มันขึ้นไปเลี้ยงใบมันแล้ว
เป็นความรู้นะพี่น้องเนาะ เอา งวดนี้ได้แล้วเนาะพ่อ
ได้แล้ว
ได้แล้ว เป็นจังได เอามาเบิ่งนำกัน โอ้ คือได้เลขดังเลขนั่นแท้พ่อ เอาสูตร
จักแล้ว
สูตรชื่อกันบ่พ่อ สูตรเนี่ย
สิบ่แม่นอยู่บ่ตัวนี้ล่ะนี่
วิ่งบนวิ่ง 8 วิ่งบนวิ่ง 8 งวดนี้เป็นบนล่างคือเก่า
เป็นบนล่างนะ
วิ่งบนวิ่ง 8 89 86 82 80 โอ้มันเป็นสูตรหลักร้อยหลักร้อยบวกหลักหน่วยบ่พ่อ
นี่สุดแล้วรับร้อยแล้ว
นี่
รับ
สูตรบนได้8นี่
เออแม่นแม่นแม่น
แม่นบ่พ่อ
แม่นน่ะ
ใส่สูตรเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพราะว่าสูตร
ว่า ของไผสิเอาตัวมาเสียบใส่ตัวใดสิแม่นเท่านั้น
ตัวเลขซีแมนมันบ่พ่อ
แต่ของไผสิแม่นก็ เอาตัวมาเสียบนะ
ครับผม
ตัวมาเสียบแปดนี่
ตัวมาเสียบ8วิ่งบนวิ่ง8นะครับผม8 9 8 6 8 2 8 0นะครับตอนนี้ก็ที่ดังอยู่กับมาแรงกับ8 9 8 6แล้วพ่อติด8นะครับผมจัดไปเลยนะพ่อเนาะ
จัดแล้ว
วิ่งล่าง5กับ4บ่พ่อ
แม่น
โอ้ บนนี่วิ่งตัวเดียว
ตัวเดียว
ล่าง2ตัว
สองตัว
50 53หลัก4คือ40 49ดับล่างดับ2เอาเดี๋ยวเบาเท่าจึงจะเขียนให้ได้อท่านผู้ชมเด้อ
แม่น
โอ้
โอ้มักมักเลยล่าง
มักตัวใดพ่อ
อืม
50
มัก50
มัก50 เนี่ย้
โอ จะมางวดนี้แหละ50เนาะพ่อเนาะ
ยักแล้ว <laughs> บอกมัก
<laughs> แต่ว่าหังมักตัว
หนึ่งบางหันผิดแม่นว่าละศูนย์หนึ่งบวกกันร้อย
เอานี่
ค่ะ
นี่งวดที่แล้วล่างนี่หลุดที่นะพ่อเนาะ
รุดรุดรุด
กัน2 4ก็จะกัน3 4กับบอเนาะพ่อเนาะ <laughs> ดับล่างดับ8นะครับผม งวดที่แล้วล่าง
เนี่ยเอา หานี่ไปไว้หลักร้อยเลย
3 3 4กับบอเนาะพ่อเนาะนี่เนาะ
แม่น มัน ก็เอาเก้ามาไว้หลักร้อยนี่ก็เป็น3553อย่างนี้ได้อยู่ด้วยบ่
แม่นพ่อ
จึงเอาหามาไว้หลักร้อยนี่
จังหวัดถามพ่อ้
โอ
บ่ได้เฮ็ดสามโตบ่สนอกบ่ได้คำนวณบ่พ่อ
สามตัววันนี้ก็มีอยู่
มียืนบ่ ลงไปเลย
สี่สี่ลงเขียนไว้ว่า
เท่าไรพ่อ
486
เอาพ่อเขียนแสงพ่อไว้นำเนี่ยเดี๋ยวผมจะลอกเอา
สามตัวบ่
พ่อมาสามตัวไปเลย นะครับผม486นี่ ทางเดียวไปเลยนะพ่อเนาะ
รอนะ486
486ท่านผู้ชม สามตัว486สูตรเลขดับพ่อในกะท่านผู้ชมนะครับ43หลักหน่วยถอยไปแต้มหนึ่งนะพ่อเนาะ
แม่น
นะครับ43ถอย3ก็จะเป็นดับล่างดับ2พี่น้อง2ดับล่างนะครับผม2ดับล่าง เดี๋ยวเบาเท่าจะเขียนให้ได้ท่านผู้ชมเด้อ ครับอันนี้ของงวดที่แล้ว นะครับ งวดนี้จังไดคือมั่นใจ3ตัวน้ำพอ
ยังแล้วขึ้นมักซี
ขึ้นมักบ่พอ
ขึ้นมักซีน่ะ
ขึ้นมัก4หลักร้อย
แม่น
พอขึ้นมัก4หลักร้อยเอา ห้าเดห้าเข่าสามตัวเนาะพอเนาะ วิ่งบน 8 พี่น้อง 8 มาแรงเด้องวดนี่จะเป็นกระแสบ่พ่อจะมาบ่
จัก มาอยู่ดอกมันมีหลายสูตรอยู่
486พ่อกันมานะครับ 89 86นะครับผม 82 80นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เขียนหลอกให้ตามพ่อเพิ่นนะครับ วิ่งบนวิ่ง 8 เด่นคือ 86นะพ่อมาเด่นคือ 86 วงให้เล่นมาพ่อเนี่ย
โอ้ยเออ
วงเลยพ่อกันมานะครับท่านผู้ชม
กันอันด้วยก่อนก่อนอันนะ
วิ่งล่างนะพ่อเนาะ
เนี่ย
วิ่งล่างได้สองตัวบ่พ่อ
สองตัว
5 กับ 4นะครับผม50 53 40 49ได้อพี่น้องเด้อนะครับ ดับล่าง ดับ2นะครับ ล่างนี้เน้น50เนาะพ่อ
50
ครับ ตัวเด่นตัวเด่นวิ่งล่างนี่เด่นตัวใด4กับ5นี่ครับ
เด่นห้า
เด่น5นะครับท่านผู้ชม50นะพี่น้องเด้อนะครับ50เม็ดเดียว พอเน้นเลย50ครับมางวดนี้แล้วเนาะพอเนาะ50เนาะ
แล้วคันมามารับทิพย์แล้ว
มาหลักสิบ
มารับทิพย์แล้ววันนี้
ผมมันมักตัวเก้าพร้อมนี่พอ
ตัวใด
559
559ที่
แม่นพอ
นี่มันก็ตัวก็
เอามาสัญจรที่พองวดนี่ครับผม
ตัวเก้าหาเก้าบ่ได้กินตัวนี้
เออ ยังว่าอยู่พอผมยันสัญจรนี่ยันมาตัวเก่านี่
มันก็สิบ่
ครับ
ไปตามสูตรเฮาอยู่บ่ <laughs> สูตรเลขออกกันเด้อ
เออ แล้วพอเนาะแล้วผมว่านี่หาเก้าผมว่าขันมาคือมาคือหาเก้านะพี่น้องแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อพ่อเซียนทอง อันนี้ของงวดเก่านะพี่น้องเนาะงวดเก่ามาแต่สามมาหลักร้อยโอ้เสียดายพอประจับใส่กัน
เนาะ
นะพอเนาะถ้าวนนี่นี่เลขออกอยู่ในนี่
ก็มานำกันเด้อหากับเก้านะ
95เนี่ย
สูตรหนึงที่มีไส
ครับ
งวดมันหัน จักที่ใส่บ่นี่
มานำกันอยู่ที่พ่อ
มากันนี่นี่นี่เลขบ่เอาใส่กันนี่
โอ้นี่
มากันนี่มันออกออก063แม่นบ่ล่ะ
ครับ
มาเลขเก้ากับหาบัดนี้จับเอาไปหาใส่อันตัวอื่นเก้าใส่ตัวอื่นน่ะ
จับมาใส่สามเปิดเลยเอา
ที่ถามไปนะ
เปิดเลยเอาเก้ากับหามาใส่สาม
งวดนี้ได้หยังกับหยังพ่อบัดนี้งวดนี้
มันนี่มันได้อีหยังมันใช่บ่ ได้สี่กับหก
ได้สี่กับหก
เอาไปใส่แปดมันก็แปดเลยอยู่ดิ
สี่กับหกจะบ่มานำกันบ่พ่องวดนี้
บ่มาหรอก บ่มาหรอกหั่น
ครับ
บ่กล้ามาอีก
บ่กล้ามาอีก
บ่กล้ามาอีก มันมีหลายสูตรบ่นี่
มีหลายสูตรติพ่อ
มีหลายสูตรนี่
นี่พ่อมันเฮ็ดหลายสูตรเด้อพี่น้อง งวดที่แล้วนี่ครับ 941395 นะครับ พ่อมันก็เฮ็ดหลายสูตรมานี่ งวดนี้ได้สี่กับหก
อันนี้คือมี 56 พ่อนี่ นี่คือมี 56 ล่าง
ก็คิดว่ามันสิเป็นบ่เอาละ
บ่เอา เอาแค่สี่คู่
เอาแค่สี่
หาเด่นผู้ใดมัก 56 ก็ได้เนาะพ่อเนาะ
มันเด็กไอ้น้องก็ยากอยู่ดอก
ยาก
โอ้พ่อ
เอางวดที่แล้วก็มาที่พ่อ 4 กับ 3
เออ ก็แม่นอยู่
เวลางวดเก่าที่พ่อเฮ็ดได้ห้า ได้เก้ากับห้า
เก้ากับห้า
นี่
นั่นแหละ
งวดที่แล้วเก้ากับห้า
เอาเลขบนตั้งนี่เอา 282 มาบวกนี่ลงไป ลงไปแม่นบ่ล่ะ
ครับ งวดนี้ได้สี่กับหก
ได้สี่กับหก
แต่ว่าหังบ่ได้จับมาเด่นบ่พ่อ
บ่จับมาเด่น
เอาแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อ พ่อเซียนทองนะครับ
คือจังเอาหลักหน่วยไปบวก
หลักร้อยบวกหลักหน่วย
เออ หลักร้อยบวกหลักหน่วยหลักร้อยบวกหลักร้อยนั่นแหละ
ก็เลยเอาแปด ท่านผู้ชม พ่อเพิ่นก็เฮ็ดมาจากสูตรนี้เด้อพี่น้องเด้อ ก็จังว่าได้เด่นแปดพี่น้องนะครับ สูตรนี้นะครับ
ตัวเทียบนั่นจักไผสิเข้าบ่เข้านั่นน่ะ
ผู้ใดจะหาตัวมาจับใส่จะแม่นบ่แม่น พ่อเพิ่นว่าสูตรคือสูตรเดียวกันก็ได้ตัวเดียวกันนะท่านผู้ชม วิ่งบนแปดนะครับ สามตัวพ่อว่า 486 เด้อหางเดียวนะครับ 89 86 82 80 เด่นที่ 86 นะครับ วิ่งล่าง 5 กับ 4 50 53 40 49 นะ ผู้ใดมัก 46 ก็จับใส่นะ ผู้ใดมัก 56 ก็จับใส่
อัน 82 นี่ก็เอาตัวนี้นี่มันว่าอะไรนี่ บ่จับหนึ่งอะ จับสองอะ
จับสอง
เออ เพราะว่าสองดับล่างนี่ไปบนได้ คิดว่า ครับ ไปบนได้นะ
ดับล่างดับสองนะพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอครับผม
มีหลายสูตร
หลายสูตรนะพ่อนะ เอา ขอบคุณพ่อนะครับเนาะ พ่อเพิ่งก็จะไปไล่แล้ว <laughs> เอาครับผม พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณครับพ่อครับ สวัสดีครับ